วันนี้เราได้เนื้อมา 2 ชิ้น เราจะทำสเต็กเนื้อ 2 แบบ สเต็กสไตล์เชฟปาร์ควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เหนือชั้น molecular โอ้โห
แอนนาโอโท้
โอ
ก่อไฟไง
ใช่
มึงก่อเป็นเหรอวะ
ก่อเป็นทุกอย่างมันมีเทคนิคของมัน
ไอ้ทานเผาบ้านอีกแล้วพี่ครับ
สวัสดีครับ ชาวทำไม๊ธันนะฮะ วันนี้บรรยากาศดีๆอย่างนี้ เย็นๆ แล้วก็เราได้เนื้อมา 2 ชิ้น
ซึ่งมันเป็นคือชิ้นเดียวกันแหละแล้วมันก็มาแบ่งครึ่งกันเป็นสเต็ก
ใช่ เราก็เลยคิดถึงบรรยากาศในการออกแคมปิ้ง แต่ตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ เราก็เลยมาแคมป์ที่บ้านนี่แหละ เราจะทำสเต็กเนื้อ 2 แบบ
นี่มันมีสองชิ้นในนี้แบ่งกันคนละอันเดี๋ยวเราจะเอาไปทำแบบเทคนิคฝรั่ง
ครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบบ้านๆ แบบว่าที่บ้านผมเวลาแม่ผมทำสเต็กให้ผมกินเนี่ย แม่ผมทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมทำให้ดู
จริงไหม
ที่บ้านผมที่ปากเซที่ลาวเนี่ยเขาทำอย่างนี้
ก่อไฟไง
ใช่
มึงก่อเป็นเหรอวะ
ก่อเป็น
เอาจริงเอาดีเอาดีมึงก่อโชว์เลยนะเดี๋ยวไม่มีแบบเดี๋ยวให้แบบเฮ้ยช่วยหน่อย
จริง ไม่มี
โชว์ต้องโชว์
เดี๋ยวกูทำให้ดู แล้วก็พี่ปาร์คสอนผมแล้วกัน เพราะว่าพี่ปาร์คเป็นเชฟ มีเทคนิคเยอะเขาจะ
งั้น เดี๋ยวเรามาเรียนก่อไฟจากธันวาแล้วเดี๋ยวธันวาไปเรียนทำแบบฝรั่งแบบกับ
มา ได้ เราผัดกัน sharing ประสบการณ์แล้วกัน
ได้
เอามาเดี๋ยวผมเริ่มก่อไฟเลยแล้วกันนะครับ ก่อไฟตั้งกระทะ
เฮ้ย นาโชเล่สวัสดีฮะ แหลมเลยฮะพ่อ
มาวิธีในการจุดไฟแบบบ้านๆสไตล์ผมนะฮะ ก็ผมก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับ
มันพืชอะไรเงี้ย
น้ำมันพืช
นี่กูซื้อเนื้อนี่มาด้วยเนื้อสไลด์เดี๋ยวกูเสียบไม้ปิ้งเลย
ได้นี่
คือเขาดูแล้วเขาทำตามได้บ้าที่บ้าน
ลองทำดิ จริงๆอ่ะก่อไฟอ่ะถ้าเคยก่อแล้วอ่ะมันไม่ยากเลยนะเว้ยกูแคมปิ้งบ่อย
พูดไปเรื่อย
จริงๆสมัยแต่ก่อนนะกูว่างๆนี่กูขับรถเข้าป่าเลยนะเว้ย
ไปแคมปิ้งเหรอ
ไปจุดไฟแล้วก็กลับ
เฮ้ยสุดยอด
เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ใช้ทิชชู่จุ่มมันแล้วก็เอาถ่านโปะๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวไฟมันจะลุก
เฮ้ยมียาใต้ล่างด้วยเหรอ มึงมั่วปะวะไอ้ทัน
ทุกอย่างมันมีเทคนิคของมัน
เฮ้ยอันนี้คือไม้ทิชชู่ไม่ได้ไม้ถ่าน
ใจเย็นดิปาร์ค
ไอ้ทันเผาบ้านอีกแล้วพี่ครับพี่ครับไอ้ทันเผาบ้านอีกแล้วพี่ผมเตือนผมพูดหลายครั้งหลายรอบแล้วครับ
พี่ดูใครทำไอ้ปาร์คมันเป็นคนทำ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่คิดว่าหน้าอย่างผมจะก่อไฟเป็นเหรอ
ผมพูดอะไร ผมบอกเฮ้ยพี่ มึงก่อเป็นเหรอวะ
ก่อเป็นกูว่างๆนี่กูขับรถเข้าป่าเลยนะเว้ย
ไปแคมปิ้งเหรอ
ไปจุดไฟแล้วก็กลับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวระหว่างรอไฟไหม้ทั่วบ้านนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป
แคมป์ทั่วทาน
ระหว่างรอไฟไหม้ทั่วฐานนะฮะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูวิธีของเชฟปาร์คแล้วกันนะครับว่าเชฟปาร์คเขาจะมีวิธีในการทำสเต็กยังไง
ได้สิเดี๋ยวปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ไปเลย หลังจากที่เรารอไฟติดนะฮะเราก็เข้ามาทำสเต็กสไตล์เชฟปาร์ค สไตล์วิทยาศาสตร์สมัยใหม่สไตล์เหนือชั้น
โดย
molecular โอ้โห
ขอสักสไตล์
ไปไม่เป็นละ
เนื้อก็เป็นแบบเดียวกันผมตัดมันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเอามันมาย่างในกระทะแล้วเดี๋ยวจะเอาเนี้ยไปใส่เครื่องซูวีซึ่งเครื่องซูวีนี้มันคือเครื่องที่จะสามารถล็อกอุณหภูมิไว้ข้อดีของการทำซูวีก็คือมันจะทำให้เนื้อมันจะมีกล้ามเนื้อใช่ไหมพอเวลาเราใช้อุณหภูมิที่แรงอ่ะกล้ามเนื้อมันจะหดตัวอย่างไวมันจะทำให้เหนียวทีเนี้ยเราก็ตั้งอุณหภูมิให้มันต่ำๆเพื่อให้กล้ามเนื้อมันค่อยๆผ่อนคลายพอมันค่อยๆผ่อนคลายผ่อนคลายมันจะทำให้เนื้อมันนุ่มขึ้น
อืม ครับ อืม อ๋อนี่คือเทคนิคของภัตตาคารใหญ่ๆหรือว่าร้านแบบเป็น fine dining ที่เขาพูดกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าแบบเฮ้ยผมเอาเนื้อไปซูวีบางคนก็ซูวีแบบทั้งวันเลยปะ
มันแล้วแต่ส่วนของเนื้อแล้วก็แล้วแต่ขนาดชิ้นแต่อย่างเงี้ยชิ้นเราแค่ชิ้นสเต็กผมก็จะซูวีที่57องศา1ชั่วโมง
อ๋อ
โดยที่ผมจะใส่ herb ลงไปมันหอมมันมีกลิ่นแค่นั้นเองแล้วพออุณหภูมิที่57เนี่ยมันเป็นอุณหภูมิที่จริงๆมือเราสามารถจุ่มไปในน้ำอุณหภูมิ57ได้การที่เอาเนื้อ57เนี่ยมันจะไม่สุกมันจะเป็น
มันหอมใช่ไหม ครับ
medium rare
อ๋อ
แล้วพอให้กล้ามเนื้อมันค่อยๆผ่อนคลายเหมือนสปาเราอธิบายเข้าใจง่ายเลยพอ1ชั่วโมงเอาออกมาย่างไฟแรงๆให้ข้างนอกมันเกรียม
ครับ เกรียม
ข้างในก็จะเป็น medium rare
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
นี่คือพอเราใช้เครื่องซูวีเนี่ยเราสามารถล็อกสเปคได้ว่าเอ้ยเราต้องการ medium rare เราต้องการ medium พอเราซูวีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่ไป sear ข้างนอกให้เกรียมให้สวยให้มีกลิ่น
ใช่ให้กลิ่น ใช่
ตามที่เราต้องการได้ถูกไหมฮะ
ใช่แล้วถ้าเราจะเอามาสู้กับธันวาที่ธันวาทำเตาถ่านใช่ไหมการซูวีกับการ sear เนี่ยอาจจะยังไม่พอผมเลยเพิ่มการ smoke เข้าไปอีกนิดนึง
เอาจริงเหรอ
ถ้ามี smoke gun นิดหน่อยยิงให้มันมีรู้สึกมันมีกลิ่น smoky เพื่อเอาไปสู้กับเตาถ่านธันวา
อ๋ออ๋อเพราะว่าเตาถ่านของผมเนี่ยมันมี smoke ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ใช่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปหย่อนไว้1ชั่วโมงก่อน
ได้ครับไป
ไป อันนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้แล้วที่56 57ประมาณนี้อันนี้เป็นเวลาที่ตั้งไว้
อ๋อครับ
ใช่อันนี้เป็นเครื่องซูวีของคูซินพาร์ค
ต้องขอบคุณครูซีนคราฟด้วย
ใช่ที่เขาสนับสนุนเครื่องซูวีกับปืน smoke gun ของเรา
โอ้โหสุดยอด
เราก็ปิดไว้1ชั่วโมง
ครับ
แล้วเราค่อยกลับมาระหว่างนี้เราไปทำซอสแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่ว
มาเดี๋ยวเราไปทำซอสจิ้มแจ่วกันครับผม
น้ำมันเนื้อมันเริ่มออกมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะเอามันลงไปผัดด้วยนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวตักออก
อืม อ่า
ให้มันมีกลิ่นอันนะเอาโซ่
โอ้
พี่อิดเอ้ยนี่มันเรียกพี่อิดมา
ทำไมเมื่อกี้เราใส่มันแล้วมันถึงไฟลุกขึ้นมา
มันมีน้
มันมีน้ำไงน้ำกับน้ำมันทำให้เกิดประกายไฟ fire แล้วได้ป่ะห่อ เล่นกับกูกูเล่นของกูอยู่ใครเห็นได้ป่ะ อันนี้แก้ม
ำเกลือไหม ไอ้เหี้ยทำไมดิ อันน่ะ เก่งว่ะมึงอ่ะ
ไง
เฮ้ยใส่ไวน์ไหมใส่ไวน์ไหมกูเตรียมไว้ให้มึงแล้ว
ไฟลุกนะไฟลุก
ลั่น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 
<laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำ
สต๊อก
สต๊อก
สุดยอด
ไฟแรงเลยเนี่ยเราไฟแรงมันสุกซอสงวดอะไรแล้วตักขูดขูดนะต้องขูดขูด ของดีเลยตัวขูดขูดอ่ะ
เดี๋ยวระหว่างเคี่ยวซอสนะฮะเดี๋ยวเราจะทำจิ้มแจ่ว
ใส่น้ำปลาก่อนมะนาวพริกป่นข้าวคั่วกับหอมแดงอ่ะใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวใส่ก่อนแล้วมันจะอืด ถ้า
น้ำปลา
ง่ายสุดในการทำอันนี้ใส่เท่ากันก่อนถ้าน้ำปลา2ช้อนน้ำมะนาวก็บีบใส่ช้อน2ช้อนเท่ากันอันนี้จะเป็นแจ่วแบบง่ายเป็นแบบเขาเรียกว่าแจ่วมะนาว
พริกลั่นๆเลยครับแล้วก็หอมแดงซอย ป้ามึงชิมดิ ชิมดิกูทำนะ
ว่ามะนาวหน่อยเถอะ ว่ามะนาวหน่อยเถอะ ไม่ต้องชิมหรอกบีบเลย ใส่ไปหมดแล้ว ผมคอเลยไอ้เหี้ย เห็นมึงน่าจะกินได้แล้วล่ะ
อร่อย
น่าจะชิมทีแรกมึงอะ
ปึ๊บนี่ แจ๋ว เสร็จแล้วฮะจิ้มแจ่วสไตล์อีสานกินกับเนื้อย่างเตาถ่าน
ได้แล้วเดี๋ยวเรากรอง
กองเอาซอสมาเนาะ
ซอสมัน แล้วเดี๋ยวเอาเนยใส่ไปในนี้เล็กน้อย แล้วกิ้ง ซอสก็จะเงางามหอมเนยอ่ะคนไปเรื่อยๆหนู ต้องทานหนูคนไปเรื่อยๆลูก พอแล้วใช้ได้นะ
หลังจากที่เราซูวีเรียบร้อยนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ความสุกตามที่เราต้องการ
ปึ๊บ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีความนุ่ม
ก็ข้างในก็จะเป็นมีเดียมแรร์
ใช่
ตามที่เราต้องการเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราเอาสีซึ่งการเอาสีเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟแรงแล้วก็ไม่นานจนเกินไป
ใช่แป๊บเดียว
เพราะถ้านานเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่เป็นมีเดียมแรร์แล้ว
โอเคตอนนี้ได้แล้ว เพิ่มกลิ่นหอม
เราจะตบเนยไหม
ไม่ต้องก็ได้ ชิ้นมันเล็ก
มาสูตรเทคนิคขั้นสูงของเชฟปาร์คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ย่างสเต็กแบบบ้านๆแบบผมดีกว่าไปเลยฮะ
ลุย
ครับผมระหว่างที่เราใช้เทคนิคขั้นเทพนะฮะในการซูวีสเต็กวิธีของเชฟปาร์คนะฮะเราก็มาย่างเนื้อแบบดั้งเดิมกันดีกว่า
น่า
มาฉบับบ้านผมเลยนี่อยู่บ้านผมก็กินเนื้อทำอย่างนี้แหละให้แม่ผมกินทุกวัน
เมื่อกี้มึงบอกแม่มึงทำให้มึงกินสรุปมึงทำให้แม่หรือแม่ทำให้
ตอนผมเด็กๆแม่ผมทำให้กินแต่พอโตขึ้นก็ทำให้แม่กิน
อ๋อ เย้ลูกกตัญญู
ก่อนอื่นเลยนะฮะเราทาเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับผม
กลับด้านกลับด้าน
สองด้านเลย
แล้วพริกไทยเยอะพริกไทยเยอะแม่ชอบกินพริกไทยเยอะ
ไทยลั่นๆมา
เอาแล้วไม่ใส่เผื่อนี้ด้วยแล้ว
มึงก็ใส่เองสิสูตรของมึง
เล่น
นี่นะฮะเราก็ใส่ตะแกรง โอ้โห ฟังเสียงดิ สุดยอด
เท่ว่ะ
ถ้ามีโอกาสนะฮะเดี๋ยวพาผู้ชมไปแคมปิ้งที่ขนาด เราใส่แมสนะกลิ่นแบบเนื้อมันหอมมากเลย
อุ้ยใกล้แล้วทัน ใกล้มาเลย นี่ไงอีกขออีกหน่อยหนึ่งกำลังอร่อยเชื่อนะ ว่าได้แล้วล่ะมั้ง
พอแล้วพอแล้ว
ว่าน่าจะได้แล้วล่ะ
โอ้โหเสร็จแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอบาร์บีคิวของเชฟปาร์คแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันนะฮะ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะอธิบายให้พี่อิดฟังก่อนว่าวันนี้เราทำเนื้อย่าง2แบบอันนี้แบบบ้านๆย่างเตาถ่าน แล้วก็อันนี้แบบ
ซูวี
เชฟปาร์คเขาทำเป็นซูวีแล้วก็เอาไป smoke กลิ่นไม้ แล้วอันนี้เงินเหลือก็เลยไปซื้อเนื้อมาทำเป็นบาร์บีคิว
เยี่ยม
แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะรายการเราเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารเพราะฉะนั้นมันต้องชิมอาหารเราขออนุญาตถอดแมสเพื่อชิมอาหารนะครับมา เดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
อันนี้ซอสพี่ปาร์คทำเอง
เราตกลงทำไงอันนี้
อันนี้ซูวีแล้วก็ไป sear หอมซอสเห็ดมากเลย energy เราก็จะ down ๆหน่อยนะฮะ ระหว่างที่พี่ปาร์คหั่นขอลอง
กินเฉยๆใช่ไหมไม่ต้องจิ้มใช่ไหม
กินเลยดีกว่า
มันมีซอส
อันนี้เฉย
มันมีซอสอยู่อ่ะพี่
อยู่ ข้างล่างครับ
ๆโอเคโอเค
ต้องบอกว่า
อืม
เนื้อเนี่ย medium rare แบบได้ที่เลยชมพูเลยไม่เหนียวแล้วก็เหมือนที่พี่บาร์บอกจริงๆว่าเครื่องซูวีมันช่วยให้ทุ่นแรงทำให้เราแบบสามารถกำหนด ความสุกดิบของเนื้อได้ตามที่เราต้องการโอเคไหมพี่
อืมอร่อย
มาเดี๋ยวเราลองชิม แบบบ้านๆ
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วพี่อีกก่อนแล้วกันนี่อ่ะ
ใช่ปะ
มันมีรสชาติเดียวกันป่ะหมายว่า
เหมือนกันเลยครับพี่
แต่วิธีคนละแบบ
อืม
<laughs> ต่างปะ
ต่าง
ต่าง
แต่มันก็อร่อยคนละแบบนะ
เออใช่
แล้วเราคนชอบ
อันนี้นุ่มกว่ามันซุยไง
แต่นี้มันก็จะแบบกลิ่นมันก็จะหอม
อืม
หอมถ่านอะไรเงี้ย
ได้เคี้ยวกว่าหน่อยหนึ่ง
ระหว่างสองแบบนี้พี่ชอบแบบไหนมากกว่า
มันคนละแบบอะนี่เป็นฝรั่งนี่ก็เป็นไทย
อืม
เออ
อืมอืม
บอกไม่ได้ไหนอร่อยกว่าผมชอบทั้งคู่
นะมันก็เป็นแล้วแต่ชอบเลยทีนี้
แต่เอาจริงๆก็มันต่างกันเลยนะ
เออมันต่างกันเลยแกะแค่เนื้อเหมือนกันอะแล้วก็ใช้เกลือพริกไทยใช้อะไรแบบเบสแค่นั้น
อืม ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยนะหมายถึงว่าไม่ได้หมักก่อนด้วยซ้ำนะ
อืม ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ของพี่ป้าดีกว่าคนละไม้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้ลีนพี่
อันนี้ต้องจิ้มก่อนหรือไม่ต้อง
อุ้ย
ลองไม่จิ้มก่อนนะพี่ผมก็ทำเล่นเฉยๆใช่ครับ
นี่คือเนื้อเป็นชิ้นๆแล้วมาเสียบไม้ถูกไหม
เนื้อแบบยากินิกุอ่ะพี่
อืม
แต่อันนี้ผมมันเป็น part แบบ lean ๆเลยพี่
กินเปล่าๆก่อน
ก็โอเคนะป๊า
อืม
เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะสำหรับการทำเนื้อ two way 2 แบบ แบบแรกแบบบ้านๆแบบที่2ก็คือใช้เทคนิคเข้ามาช่วยในการทำนะครับก็วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเครื่องมือจาก
ใช่
Cuisine Craft นะฮะที่ส่งมา
อ่า
ให้
smoke gun แล้วก็ซูวีมาให้เราใช้
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่อิทธิที่ <laughs> อนุโมทนาบ้านให้เราเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าภารกิจเราก็ลุล่วง
เสร็จสิ้นครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวไปตามดูว่าทำไม๊ธันคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรหรือว่าเรามีภารกิจอะไรต่อนะฮะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทำไม๊ธันด้วยนะฮะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ